สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาทำคลิปที่ค้างไว้อยู่นะคะสำหรับ ดวงความรักนะคะของชาวธาตุลมนะคะกุมมิถุนแล้วก็ตุลนะคะ ชาวธาตุลมในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ก่อนนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเดี๋ยวอาจารย์ทำแยกคลิปให้นะคะ เพราะว่า ตอนธาตุไฟนี่ตอนแรกจะทำรวมคลิปนะคะ แต่ปรากฏว่าลืมค่ะ ก็เลยแยกคลิปหมดเลยนะคะ เพราะนั้นมีคู่กับไม่ชัดเจนนะคะ เดือนเมษายนนี้แยกกันนะคะ แยกคลิปกันนะอ่ะลุ้นกันนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะอาจารย์จะแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะณรีลดา65 นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปเช่นกันค่ะ จะเป็นการอ่านภาพรวมดวงชะตาของความรักนะคะ อ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าไพ่จะให้อาจารย์ถอดเรื่องราวอะไรออกมานะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า พลังงานของคุณในเดือนเมษายนนี้นะคะ ดวงความรักของคนที่มีคู่เป็นยังไง ไพ่บอกว่านะคะ I walk away before you could break my heart โอ้โห ชาวธาตุลมเหมือนกับตอนนี้คุณรู้สึก อยากถอยนะคะ อยากถอยออกจากความรักครั้งนี้นะคะ มันอาจจะมีความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกเข้ากันไม่ได้ ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีกำแพงอะไรบางอย่าง หรือความรู้สึกว่าเขาอาจจะมีความเจ้าชู้ หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกังวลว่าคุณจะต้องอกหัก นะคะ คุณจะต้องเจ็บปวดเพราะเขานะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าพยายามที่จะ เดินออกมาก่อนที่คุณจะต้องไปพบกับความรู้สึกเจ็บปวดตรงนั้นนะคะ Also we are apart นะคะ I can still feel you อ้าว ชาวธาตุลม <laughs> ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะพยายามห่างออกมาจากเขาแล้ว ถอยออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ แต่ว่าคุณกลับยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ I can still feel you ด้วย แสดงว่าถอยออกมาแล้วนะคะ กลับรู้สึกว่า คิดถึงอ่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่าจะยังไงนะคะ I am striving to be a better version of myself หรือว่าพอคุณเริ่มถอยออกมานะคะ เขากลับพยายามที่จะเป็น better version นะคะ เวอร์ชันที่ดีกว่านะคะ เพื่อคุณนะคะ หรือกำลังพยายามกลับเข้ามางอนง้อในความสัมพันธ์นี้กำลังพยายามกลับเข้ามาพิสูจน์ตัวเองให้คุณเชื่อใจไว้ใจเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพลังงานจะเป็นยังไงกันแน่นะคะ เหมือนชาวธาตุลมคุณ คุณเหมือนกับอยากจะปิดจบกับความรักที่คุณรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ดีไม่ได้แฮปปี้ไม่ได้มีความสุขแต่เอาเข้าจริง คือปิดจบไม่ได้ <laughs> นะคะลังเลอยู่นะคะอ่ะขอดูต่อว่าจะยังไงโอ้โห แล้วคุณได้ไพ่ใบนี้ด้วยแล้วมันมีใบเดียวนะคะ ใบเดียวใน โอ้โหความหมายเดียวที่มันเป็นไพ่ของ assurance นะคะก็คือ มันเป็นไพ่ของ การมีคำมั่นสัญญานะคะ ความรักที่เคยอธิษฐานขอให้กลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มันเป็นการรอคอยข้ามภพข้ามชาติกว่าที่จะได้มาพบกันนะคะเพราะนั้น คุณถึงได้ลังเล นะคะลังเลในการที่จะเหมือนกับว่า ถอยหรือจบออกจากความสัมพันธ์นี้เพราะว่าคุณรู้สึกเหมือนกับ มันขาดเขาไม่ได้นะคะมีความคิดถึงมีความโหยหาในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ assurance นะคะมีความเป็นคู่ที่เหมือนกับรอคอยเหมือนกับผูกพันกับเขามากๆนะคะชาวธาตุลม เพราะนั้นต่อให้มันมีเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นความสัมพันธ์ที่อาจจะทำร้ายกันหรือเจ็บปวดยังไงคุณก็ยังรู้สึกว่า คุณพร้อมที่จะอดทนต่อไปนะเพราะว่ามันเป็นความรักที่คุณขาดเขาไม่ได้นะคะโหยหามานานแล้วนะคะรอคอยกันมานานแล้วข้ามภพข้ามชาติก็ได้นะคะโอ้ได้ไพ่ใบนี้ด้วยนะคะอาจารย์ขนลุกทุกทีเลยอ่ะมาดูกันต่อนะคะ Shift your energy นะคะเหมือนใจหนึ่งก็พยายามนะคะที่จะเหมือนกับเข้มแข็งพยายามที่จะเหมือนกับว่า ไม่อยากให้เรื่องราวของความรักเนี่ยมาเปลี่ยนความตั้งใจของคุณนะคะ โอ้โหแต่สุดท้าย ชาวธาตุลม acceptance of love โอ้โหแล้วดูสิ เหมือนกับมันเป็นซีรีส์เลยนะไพ่6ใบนี้นะคะ สุดท้ายไม่ไหวแล้วนะคะใจแข็งไม่ไหวแล้วใจอ่อนนะคะรับรักนะคะ เขาอาจจะกลับมาง้อคุณแล้วคุณใจอ่อนหรือคุณใจอ่อนกลับไปง้อเขาซะเองนะไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนได้นะคะดูสิต้นไม้ต้นเดิมหรือเปล่านะคะที่เคยรอคอยกันนะคะ กลับมา รักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเหมือนกับว่าเขาอาจจะพยายามปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณอยู่นะคะเป็น better version แล้วคุณให้โอกาสเขาก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะอย่าเอาไพ่อันนี้ไว้จัง นะคะอันนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวนะบังหน้าน้อง <laughs> มีการบังหน้าน้อง โอเคนะคะ มาดูเรื่องราวของคุณจากไพ่ทาโร่กันดีกว่า ขอดูเรื่องราวความรักของคนที่มีคู่ชาวธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุลประจำเดือนเมษายน 2567 นะคะ โอ้โห แล้วพลังงานชาวกุม ชาวธาตุลมมาเลยนะคะ กุมมิถุนตุลมาเลย ราชินีดาบนะคะ พลังงานของคนที่เข้มแข็งนะคะ ชัดเจน รักก็บอกว่ารัก เกลียดก็บอกว่าเกลียดนะคะ ไม่เฟกไม่เสแสร้งนะคะ เป็นคนจริงใจตรงไปตรงมานะคะ ชาวธาตุลมของพวกเรานั่นเองนะคะ มาลุ้นกันสิว่า อุ้ย อะไรกระเด็นนะคะ อะไรกระเด็นออกมา เดวิล อันแน่ แสดงว่าที่คุณคิดจะถอยเนี่ย เพราะว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เขาเจ้าชู้หรือเปล่า เขาแอบไปคบใครหรือเปล่า เขาทำอะไรให้เราไม่พอใจหรือเปล่า แล้วเขาขี้หึงเกินไป หรือเขามีอะไรบางอย่างที่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่า อาจจะถูกทำให้เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ โอ้แต่เขาก็เป็นราชาดาบ เอ้ย อัศวินดาบนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมเหมือนกันนะคะ ลมกับลมนะคะ กุมมิถุนตุลเหมือนกันก็ได้นะคะ หรือว่าเขามีลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างคล้ายๆกับคุณนะคะ อาจจะมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงเหมือนกันนะคะ มีอีโก้สูงเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะใจร้อนนะคะ ก็อาจจะมีความใจร้อนเหมือนกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่าจะยังไง แต่ว่าถ้าเกิดราชินีกับอัศวินนะคะ บางคู่อาจจะมีอายุแตกต่างกันนะคะ หรือบางคู่เป็นบอส บางคู่เป็นลูกน้องนะคะ อย่างนี้ก็ได้ สามเหรียญค่ะ เหมือนเอาจริงๆอาจารย์รู้สึกว่าคุณกับคนรักนะคะ ความเป็นสามเหรียญก็คือมันมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของอาจจะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกันด้วย อาจจะเป็นคนที่ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันด้วยนะคะ เหมือนกับมีความขยันขันแข็งในการหาเงินเข้ามาในครอบครัวหรือช่วยเหลือดูแลครอบครัวเหมือนกันก็ได้นะคะ มีไพ่ของ8ถ้วย อาจจะเป็นฝั่งของคุณหรือเปล่า แต่ว่าไพ่สลับตัวตนกันได้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคุณที่ถอดใจเพราะว่าเจอเดวิลตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นความเจ้าชู้ของเขานะคะ หรือความลุ่มหลงมัวเมาอะไรบางอย่างนะคะ หรือเขาอาจจะเหมือนกับแอบไปติดการพนันออนไลน์ หรือไปสร้างปัญหาอะไรบางอย่างเดวิลนะคะ ลุ่มหลงมัวเมาอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะ หรือเดวิลเจ้าอารมณ์ก็ได้นะคะ อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ได้นะคะ หรือแบบขี้เหวี่ยงขี้วีนนะคะ หรือขี้หึงหรืออะไรบางอย่างนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าอยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคนอาจจะทนมานานแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยรู้สึก เบื่อแล้วก็มันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยที่อาจจะเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้นะ เดวิลอะนะคะ บางคนต่อให้คบกันมานานนะคะ ตอนแรกเป็นยังไงตอนนี้เขาก็ <laughs> ยังเหวี่ยงวีนอย่างนั้นหรือเป็นมากกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ อาจจะร้ายกับคุณมากกว่าเดิมหรือเปล่า 6 ดาบนะคะ บางคนตอนนี้ถอยออกมาแล้วนะคะ 6 ดาบอยู่ห่างกันแล้ว แยกห้องนอนแยกบ้านแยกอะไรกันแล้วด้วย นะ หรืออาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ 9ไม้เท้าบางคนโอ้ถึงขนาดบล็อกเลยนะ บล็อก Line นะคะ บล็อกเฟซ บล็อก Instagram นะคะ บล็อกหมดเลยไม่ให้ติดต่อ นะคะ เหมือนอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ชาวธาตุลมที่คุณพยายามเหมือนกับว่า จะมีชีวิตให้ได้ด้วยตัวเองคนเดียวอะนะ เหมือนกับรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวฉันเอง ฉันไม่ต้องมีเขาแหละก็ได้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่มีเขาขึ้นมาชีวิตมันอาจจะ วุ่นวายมากเลยก็ได้นะคะ เดวิลที่เข้ามาหรือว่าเขาอาจจะเหมือนกับสร้างปัญหาอะไรให้คุณตามแก้ตามไขตามล้างตามเช็ดหลายครั้งมากๆแล้ว จนคุณรู้สึกว่า เหนื่อยมากนะคะ เจ็บมามาก เข็ดแล้วเลยอยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ The Fool มันจะได้สบายใจกว่ากันนะคะ ขอดูต่อนะคะว่าจะยังไง โอ้10 ดาบนะคะ เหมือนคราวเนี้ย เอาจริงแล้วนะ 10 ดาบอะฉันจะจบแล้วนะ ฉันจะไม่ทนเธอแล้วนะ <laughs> หรือบางคนแบบอาจจะแบบขี้บ่นอะบ่นจนไม่ไหวแล้วนะคะ มีไพ่ของ4ดาบค่ะ 6ถ้วยนะคะ เอา4ไม้เท้าซะงั้น <laughs> ชาวธาตุลมนะคะ เหมือนเอาจริงๆอ่ะ เหมือนจะจบได้แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่า4ดาบอ่ะ บางคนอาจจะแค่4วันนะคะ บางคนอาจจะแค่4อาทิตย์ แล้วก็เหมือนกับทนไม่ไหวแล้ว คิดถึงเหลือเกินนะคะ หรือบางคน4เดือนแล้วก็ไม่ไหวแล้วนะ คิดถึงเหลือเกิน 6ถ้วยอ่ะ นะ จริงๆ 6ถ้วยคือความหมายเดียวกับ assurance เลยนะคะ ก็คือมันเป็นพลังงานของ ความรักนะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติภาษาอายุนะคะ อะไรต่างๆก็ตาม แต่ว่ามันเป็นความรักที่เคยอธิษฐานขอร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนให้ได้กลับมาเป็นคู่กันอีกในชาตินี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณโหยหาความรักนะคะ พลังงานตรงมากนะคะ แล้วสุดท้าย เอาชาวธาตุลมนะคะ เราโสดได้ไม่นาน เราหยิ่งได้ไม่นาน เราสวยหล่อเลือกได้ได้ไม่นาน แต่ว่าเราแพ้ทางความรักกับคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มันมีความแพ้ทางความรักเนี่ยนะคะ 6ถ้วยเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ ที่มันแบบ ต้องยอมแพ้นะคะ เหมือนเขารู้วิธีที่จะทำให้เราหายโกรธ รู้วิธีที่จะทำให้เราคิดถึงเขา รู้วิธีที่จะทำให้เรากลับมาหาเขา หรือรู้วิธีที่ทำให้เราใจอ่อนให้อภัยเขานะคะ สุดท้ายสี่ไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่นะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวธาตุลมอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์มาเจาะลึกให้นะคะ ว่าแล้วพลังงานของเขาเนี่ยเป็นยังไง ขอดูความรู้สึกฝั่งของเขานะคะ ดูพลังงานคนรักของคุณนะคะ มีไพ่5ถ้วย เหมือนเขาเศร้านะ หรือเขารู้สึกผิดนะคะ เขาอาจจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณเหมือนกันนะคะ โอ้ยเขาต้องการให้กลับมาเป็นคนรักกันเหมือนเดิม กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ10ถ้วย สี่เหรียญนะคะ เหมือนเขาพยายามแก้ไขอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ อะไรที่อาจจะเคยทำให้คุณไม่พอใจนะคะ สี่เหรียญพยายามแก้ไขปรับปรุงตัวเอง เพราะเขายังมีคุณอยู่ในใจนะคะ ยังรักคุณอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกตัวแล้วรู้สึกผิดแล้วนะคะ บางคนอยากขอโทษนะคะ โอ้ยความรู้สึกเดียวกันเลย6ถ้วยนะคะ เหมือนตัวเขาเองก็โหยหาความรักจากคุณนะคะ เพราะว่าเหมือนกับ มันเป็นคำสัญญา อุ้ยดูสิขนลุกอะเหมือนมันเป็นคำสัญญาข้ามภพข้ามชาติอะคอยได้กลับมารักกันอีกในชาตินี้นะคะ เป็นคู่กันมาก่อนนะคะ เพราะนั้นยังไงเขาก็โหยหาความรักจากคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพร้อมที่จะปรับปรุงตัวทำตัวให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อให้คุณกับเขาเนี่ยกลับมารักกัน กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิม นะคะ ขอดูความรู้สึกฝั่งของคุณหน่อยสิ นะคะ ฝั่งของ ชาวธาตุลมเองนะคะ สี่ดาบ มันแอบรออยู่นะคะ บางคนจบไม่ได้จริงหรอกนะคะ แอบส่องแอบดูเขาอยู่ <laughs> นะคะ แต่ว่าทำเป็นนิ่ง ทำเป็นเฉย รอบนี้ฉันไม่ง้อเธอก่อนนะ ฝันไปเถอะนะ แต่ว่าคอยเช็คข้อความตลอดเลย เอ้ย เมื่อไหร่จะแบบ DM มานะ เมื่อไหร่จะไลน์มานะ นะคะ รอนะ สี่ดาบคือการรอนะคะ ยังรักเขาอยู่นะ แต่แกล้งทำบอกไม่รักแล้ว อย่างนี้หรือเปล่า9เหรียญนะคะ บางคนเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ฉันโสดแล้วนะ ฉันจะไปไหนกับใครก็ได้ ฉันมีทางเลือกกับชีวิตอะ ภายนอกเหมือนกับดูดี ทำชีวิตสวยหรูอะนะคะ เปย์ตัวเองหนักมากก็ได้นะ ซื้อของอะไรที่ตัวเองชอบให้กับตัวเอง <laughs> นะคะ เหมือนบางคนถ่ายรูป โสดแล้วมีสถานะนะคะ แต่ใจเนี่ยใจยังรอเขาอยู่ <laughs> สถานะโสดดูดีนะคะ โอ้ยยังอยาก ให้ปัญหามันกลับมาแก้ไข กลับมาพูดคุย กลับมาตกลงกันได้นะคะ justice นะคะ หรือบางคนก็อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราอะนะ เหมือนกับรออยู่ หนึ่งถ้วย โอ้โห บางคนนี่เป็นความรักที่แบบรักกันมายาวนาน เป็นรักครั้งแรก หรือบางคู่เป็นรักแรกพบก็ได้นะคะ รักอ่ะ ยิ่ง รอยิ่งกระวนกระวายใจนะคะ ความรัก ขึ้นตาแล้วนะคะ คิดถึงเขาตลอดเลย Judgment นะคะ GM Place นะคะ ว้าว <laughs> สี่ไม้เท้า คุณได้สี่ไม้เท้าด้วย แล้วสี่ไม้เท้าคือเดือน4 เดือนเมษายนนี้นะคะ ว้าว แล้วก็6ไม้เท้าด้วยนะคะ โอ้ย ดีใจด้วยนะ ชาวธาตุลมนะคะ เพราะว่ายังไงคุณกับเขาว่า Judgment ก็เป็นคู่กันอยู่ดีนะคะ ฟ้ากำหนดมาแล้วนะคะ ให้มาเป็นคู่กันนะคะ เขาจะกลับเข้ามานะคะ Empress นะคะ มาเป็นราชินีเป็นราชาเคียงคู่อยู่บนบัลลังก์ของคุณนะคะ ปัญหาอะไรได้รับการพูดคุยทุกอย่างเริ่มต้นใหม่นะคะ เซตซีโร่ก็ได้สี่ไม้เท้าไปต่อด้วยกันอย่างมีความสุขอะนะคะ ทุกอย่างตกลงกันได้ 6ไม้เท้าได้รับชัยชนะนะคะ อะไรที่คุณอาจจะร้องขอเขา เขาจะ พยายามทำให้กับคุณนะคะ คุณได้รับชัยชนะแล้วนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ที่ได้ความรักกลับคืนมานะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ ตอนนี้ก็ใกล้จะผู้ติดตามครบ 100,000 แล้วนะคะ ลุ้นทุกวันเลยนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ ใครอยากช่วยเรื่องค่าอาหารน้องแมวนะคะ ก็กด Super Thanks กันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ โชคดีมีความสุขในช่วงเวลาของเดือนมหาสงกรานต์เมษายนนี้นะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เที่ยวเผื่ออาจารย์กันด้วยนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ